ครับ จากบริษัท Interface Com วันนี้จะมานำเสนอ บอร์ด timer แล้วก็ digital clock นะครับ อยู่ในตัวเดียวกัน ตัวนี้คือใช้กับ โรงพยาบาลนะครับ ก็คือบรรทัดแรกเนี่ยเอาไว้โชว์เวลาปัจจุบัน ส่วนบรรทัด2กับ3เนี่ยเอาไว้จับเวลาพวกผ่าตัดจับเวลาการรักษาคนไข้ ซึ่ง เวลาเราควบคุมเราจะใช้ปุ่มกด ก็คือตัวสตาร์ทตัวนี้เราสามารถนับเวลา ให้มันนับขึ้น เป็นชั่วโมงนาทีวินาที ตัวนี้ก็สามารถสั่ง stop ได้ ด้วยปุ่มกด หรือถ้าจะ reset เราก็กดคู่กันกดค้าง ปึ๊บมันก็จะ reset แล้วก็ส่วนปุ่มข้างบนเอาไว้พวก set clock เอาไว้ set up set clock พวกนี้ นี่กดค้างแล้วก็เลื่อนซ้ายขวา ถ้าเราจะเซต เราก็กดเข้าไปมันก็สามารถพวกนี้มันเอาไว้ปรับความสว่าง save แล้วก็ออก หรือเราจะสามารถควบคุม สั่งผ่านรีโมทได้ ก็คือ ถ้ากดอันนี้ลูกค้าเขา request มาว่าจะให้ start stop ผ่านเลข1 2 3แล้ว สำหรับบรรทัดที่2 7 8 9สำหรับบรรทัดที่3เราลองดู นี่เรากดสตาร์ทถ้ากดเลข7ก็สตาร์ทของอันล่าง สั่ง stop ได้ด้วยรีโมท หรือจะ reset ก็ได้ นี่ ด้วยรีโมทคอนโทรลหรือเราสามารถถ้าสองบรรทัดเราไม่ได้ใช้กรณีที่ว่าไม่มีคนไข้เราก็กด off ปิดได้ นี่ก็ให้มันโชว์เวลาอย่างเดียว สั่ง off เปิดได้ รีโมทก็สำหรับ Product Timer ตัวนี้ก็เพียงเท่านี้ครับ